เค มา สวัสดีครับผม ผมชื่อนาย Sittilak Chaolaeng นะครับ รหัสนิสิต 64366409 วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันนะครับก็คือแต่ละ C โปรแกรมจะต้องมีฟังก์ชัน main ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มทำงานของโปรแกรมโดยอัตโนมัติเมื่อเราสั่งรันโปรแกรมนั่นเองครับผม โดยสำหรับฟังก์ชันอื่น ๆ จะทำงานต่อเมื่อว่ามีการเรียก call ให้มาทำงานนั้นๆให้มาทำงานเท่านั้นนะครับ ในการเรียก call ฟังก์ชันใดๆให้มาทำงานนะครับแบบที่ 1 ฟังก์ชัน name parameter list ใช้ชื่อฟังก์ชันให้เสมือนเป็นตัวแปร แบบที่2นะก็คือ var เท่ากับฟังก์ชัน name parameter list นำค่าที่ส่งกลับไปใส่ไว้ในตัวแปร var เมื่อมีการเรียกหรือ call ฟังก์ชันใดๆให้มาทำงาน การทำงานของโปรแกรมจะถูกย้ายไปในตำแหน่งที่ต้นฟังก์ชันทำงาน ในฟังก์ชันจนเสร็จ แล้วจึงกลับมายังตำแหน่งที่เรียกฟังก์ชันเพื่อดำเนินการทำงานต่อไปนะครับ การเรียกฟังก์ชันหรือฟังก์ชัน call นะครับ ก็คือฟังก์ชัน name parameter แต่อยู่ในรูปแบบของ var function name parameter list parameter list อาจไม่มีเลยหรือมี 1 หรือ 2 ค่าหรือมากกว่านั้นก็ได้ โดยใช้ comma เอ้ย comma คั่นระหว่าง parameter ตัวแต่ละตัวอย่างเช่น ก็ตัวอย่างก็เป็น print hello ก็เป็น z square x แล้วก็ z pound x y นั่นเองครับผม ประโยชน์ของฟังก์ชันนะครับ ประโยชน์ของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีอย่างนี้คือ modularize a program หรือ small piece more manageable more readable software reusability only written once but called multiple time ชนิดของฟังก์ชันนะครับ ก็จะมี 2 แบบก็คือ standard function prepackaged แล้วก็ user defined function หรือ new นั่นเองครับผม standard function นะครับ ที่ใช้บ่อยมากได้แก่ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์หรือ mathematical calculation ถูกรวบรวมไว้ใน Math Library Function ซึ่งเมื่อต้องการเรียกใช้ต้องใช้ include math.h ที่เป็นต้นตัวแปรนะที่เป็นต้นโปรแกรมนะครับ ทุกฟังก์ชันใน Math Library จะ return ค่าชนิด double ตัวอย่างการเรียกฟังก์ชันการคำนวณค่ารากที่ 2 ในวงเล็บนะครับ ก็จะเป็น square 4 square x แล้วก็ square 3บวก6ยกกำลัง x นะครับเอ้หรือคูณ x วะเออก็ยังก็เหมือนกันนั่นแหละ ตัวนี้คือตัวอย่างของฟังก์ชัน square root นะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้เลยครับผม ซึ่งผมเองก็จะข้ามส่วนนี้ไปครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเขียนโปรอันนี้ก็อยู่ในส่วนของแบบลักษณะของการเขียนโปรแกรมนะครับ ว่าถ้าเป็นในส่วนของเซลล์ในส่วนของ exponential ในการนี้จะเป็นยังไงอ่ะนั่นแหละ ในส่วนของ pow x y แล้วกับ x กำลัง y นะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมแบบนี้นะครับ ก็ผมจะขอคร่าวๆนะครับ ก็จะเป็น printf pow 42 ก็คือ4ยกกำลังสองนั่นเองก็จะซึ่งค่าที่ได้มาก็จะเป็น 16 92 ก็จะเป็น 82 81 53 ก็จะเป็น 125 ครับ แค่นี้ครับ ต่อไปก็เป็นในส่วนของ user define function นะครับ เป็นฟังก์ชันที่เรากำหนดหรือสร้างขึ้นมาเอง เราเคยเห็นและเคยสร้างมาแล้วนั่นก็คือ main นั่นเองครับผม main วงเล็บสองข้าง ฟังก์ชันอื่นๆที่ก็มีโครงสร้างเช่นเดียวกันกับ main ฟังก์ชันสำคัญครับ โดยรูปแบบก็จะเป็น return ใช้ฟังก์ชัน name parameter list ชุดคำสั่ง return expo นั่นเองครับ ต่อไปนะครับการสร้างนิยามฟังก์ชัน ฟังก์ชัน definition นะครับ ก็คือก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้แหละครับ ก็จะมีในส่วนของค่าเขาเป็นค่า int ก็คือเป็นค่าส่งกลับคืนนะครับ ส่วน cube ก็จะเป็นชื่อของฟังก์ชัน ส่วน int เองก็จะเป็นส่วนของ parameter list นะครับ ซึ่งในส่วนที่กล่าวมาผมก็จะเป็นส่วนของ headline นะครับ แต่ส่วนของอาจารย์คือเป็นปีกกาปิด เอ้ยปีกกาเปิดนะครับ ก็จะเป็น return n n ดอกจัน n ดอกจัน n แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะเป็นส่วนของ body นั่นเองลำดับการทำงานเมื่อมีการเรียก call ฟังก์ชันนะครับ เตรียมหน่วยความจำชั่วคราวเพื่อใช้ในการเก็บค่าของ parameter ฟังก์ชัน name และ local variable นั่นเองครับวงเล็บถ้ามีนะ แล้วก็ส่งการควบคุมลำดับการทำงานไปยังคำสั่งแรกของฟังก์ชันทำงานไปตามคำสั่งในฟังก์ชันนั้น จนพบคำสั่ง return หรือ closing branch แล้วก็ส่งการควบคุมลำดับการทำงานกลับมายังจุดที่มีการเรียก call ฟังก์ชัน แล้วดำเนินการทำงานของโปรแกรมต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ standard กับ user defined function นะครับผม ก็คือการทำงานของทั้งสองนี่คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะทำงานคนละแบบนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโน้ตนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้มี 2 ฟังก์ชันก็คือ square กับ main ส่วนการทำกำหนดฟังก์ชันหรือฟังก์ชัน definition นะครับของ square นั้นจะระบุก่อนว่าจะมีการเรียกฟังก์ชันนี้มาใช้ใน main หากต้องระบุไว้หลังการเรียกใช้ฟังก์ชันมาใช้จะต้องกำหนดฟังก์ชัน prototype ไว้ก่อน ก็อย่างเช่นเป็น formal parameter ก็เป็น y actual parameter ก็เป็น 4 และ 4 กับ 9 นะครับ ส่วน local variable ก็เป็น square y นั่นเองจำนวนและชนิดของ formal parameter และ actual parameter ต้องสอดคล้องกันนะครับผม และการส่งผ่านค่า parameter นะครับ ในตัวอย่างก็จะเป็นแบบ call by val นั่นเองก็จะเป็นตามนี้แหละครับ การกำหนด prototype นะครับ prototype มีลักษณะคล้ายกับ heading ของฟังก์ชัน คือมีฟังก์ชัน name parameter ไม่จำเป็นต้องระบุ หรือแต่ต้องระบุชนิดของแต่ละตัว return type หรือ void ถ้าไม่มีค่าส่งกลับต้องลงท้ายด้วย semicolon นะครับผม รูปแบบนะครับก็จะเป็น return function name parameter list semicolon นั่นเองครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง prototype กับไม่ใช่ prototype นะครับ ก็จะเป็นวันนี้เลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของโปรแกรม อันนี้คือโปรแกรมกับฟังก์ชันในหลากหลายแบบมันก็จะมีฟังก์ชัน prototype main function square function แล้วก็ cube function นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการคำนวณนะครับ ผมเองอาจจะไม่พูดเลยมากก็ข้ามไปก่อนเลย เพราะว่าเนื้อหาพวกนี้มัน โอเคครับผม ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับ ยังไงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนะครับ